อ่าเห็นว่าเงินหลายแท้เฮ้ย
บ่ได้เงินเขาเนาะ
อ่าเงินไผนะ
ไปยังไงก็บ่มี
อ่าฮะ
เอาได้มีเลย
นี่น่ะเป็นอาทิตย์เลย
มีแต่ใบดอนบ่ เงินหลายแท้บ่จักใบดอนบ่จักใบ
เจ็บแต่หัวนะ
ไปใส่
ปวดแต่หัวนะ
เงินมีตู้ฟิตได้
บ่
เมื่อวานนี้
เงินไผ
เงินมีตู้ฟิต
ค่ำมาประมาณสี่ห้าโมงแลงมาแล้วมัน
อ๋อ
ไปหาอัน
สั่นมันกลับไป
อืมการที่เรียนได้ขายเลือดเลือดออกแล้วเห็นเนาะขายเจ็บปวดเลยสั่น
เจ็บหัว
สั่น
หนาวเลย
หาไว้สิบอยู่เลย
จังเขาหวาน
อ๋อมีถุงดำอีกแล้วเฮ้ย
โอ้ยถุงดำกับโหชื่อแล้วไม่ชื่อ
อ้าวยี่ห้อชื่อกระถิ่มไหมซะ มันหกนะ ตายอันนี้
ชื่อไปยังไงน่ะโหยน่ะ
เนาะ กระถิ่มตีห่อยังห่อ เสียประกันภัยละ สบายดีเด้อป้าลุงโอ้
อะไรเลย
โอ้ยนายป้าบัวแบะ
ไม่เอา
ห้องกวกอยู่
เอาไปโย
เขาล็อกลูกเขาไว้แล้ว
ไอ้ ไอ้ไรบ้านี่อ่ะ
อ้าวลูกสาวกอะไรพูดพูดพูด โอ้ยป้อมนะ อ้าว
อ่ะใส่ประตูเลยค่ะ
ตู้เราไปเอาอยู่
อ่าเสียอันนั้น
ไปเพื่อน
ถ่าตี ถ่าตี ไว้พี่ช้าง ไม่ใช่มาแต่หาหมอบ่นะ อืม มาแต่หาหมอตี มาเจนเนาะ บ่อยถ่าตี
เออมาถ่ายแล้วเนาะ
ไปหาหมอไปหาอยู่ใช่
นี่อัน เลยกันไปสุดแท้กันไป
หาเงินก่อน
บ่เท่าไรนะ เพื่อนตาชุมแพว่าเท่าไร
บ่แม่นนะบ่แม่นเงินแต่เฉพาะ
แม่นเลยขึ้นไป เลยขึ้นไปด่านหมออย่างอุดร
อืม
ไปอันแบบนี้คลินิก
เพิ่นว่าไข่ยังจ้ะ
คลินิกแขวอันนี้ต่อกัน
อ๋อเพิ่นว่าไข่ยังไข่วัด
เพิ่นว่าอิหยังก็บ่ได้มีเพิ่น
หัวบ่มีมันคือไข่จ้ะ <laughs> เนาะเจนเพราะว่าบ่มีว่ะบ่มีมันคือไข่ อ่าเห็นว่าเงินหลายแท้เฮ้ย
บ่ได้เงินเขาเนาะ
อ่าเงินไผนะ
ไปยังไงก็บ่มี
อ่าฮะ
เอาได้มีเลย
นี่น่ะเป็นอาทิตย์เลย
มีแต่ใบดอนบ่ เงินหลายแท้บ่จักใบดอนบ่จักใบ
เจ็บแต่หัวนะ
ไปใส่
ปวดแต่หัวนะ
เงินมีตู้ฟิตได้
บ่ เงินไผ
เมื่อวานนี้ค่ำมาประมาณสี่ห้าโมงแลงมาแล้ว
เงินมีตู้ฟิต
อ๋อ
มันสั่นมันกลับ
ไปหาอัน
อืมการที่เรียนได้ขายเลือดเลือดออกแล้วเห็นเนาะขาย
ไป
เจ็บหัว
เจ็บปวดเลยสั่น
หนาวเลย
หาไว้สิบอยู่เลย
จังเขาหวาน
อ๋อมีถุงดำอีกแล้วเฮ้ย
โอ้ยถุงดำกับโหชื่อแล้วไม่ชื่อ
อ้าวยี่ห้อชื่อกระถิ่มไหมซะ มันหกนะ ตายอันนี้
ชื่อไปยังไงน่ะโหยน่ะ
เนาะ กระถิ่มตีห่อยังห่อ ถุงดำกับถุงชื่อๆว่ะทิมติล่ะว่าอยู่ช่าง
อ่าหกสิบ สองเพื่อน นายอันสองคนนะ
ใน ในเสิร์ชว่ะเอ้ยนายนี่
นาย
นายนี่กับอีตานั้น
อีนายนั่นเดี๋ยวพอผ่าว่าน้องทิศเลยตอนนั้นมันหายเจ้าเลย
เสียแล้ว บ่ได้บ่ได้เสียได้ซื้อกินวัดแพงนะ
แล้วแต่ละ
เสียแล้ว
เอ้ยน้องอีวิวเอ้ย
อันเดียวกันดิ
ไข่ได้กันอ่ะ กุมกินยาอย่างนี้
ฮะ
ใช่
นี่
กลุ่มกินยายังว่าอยู่จังไหน
หมดแตกหมดแตกเห็นเงินเพิ่มละ
มาจากไหนมันก็ชักแน่นี่
ถ้าอัน
มาบ่ได้จับ
รับมานี่คือสิหลายเจ้าอยู่นี่คนผ่าประกันภัยรับไปคู่หูจัก สองคนเด้อ
ป้าจอยก็ฝากมาให้อยู่
สีทองสีทองน่ะจืออยู่ นี่นายนี่บ่จักซื้อแล้วเฮาบ่ฮับเด้อบ่จักคือเจ้า
เอ้ยยังมีเบอร์อยู่
ป้าจอยฝากมาอยู่ บางเทื่อก็สองสามมื้อจังได้เอาให้ มันลืมเด้
ไอ้ส่วนเมียมันแน่
อืม เจน เจน
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วยสวัสดี
บ่ได้เข้าห้องตลาดนะ
ทู
สวัสดี
ได้แล้ว
จ้า
ทูได้ วาสนานอนได้บัดตื่น
คือเอื้อยกันแม่
อันเดียวกันนะ
น้องวิวอะ
บล็อกเดียวกัน
ตะกี้ว่าอีวิวอะตะกี้ว่า
ถ้าวิวบ่ใหญ่กับหอยอันเดียวกันแล้วแหละเจ้า ว่าตอดดิ
เอาลงไปเอาเงินไปไว้ให้ประตู
ตกบล็อกเดียวกัน ทูจ้าเลยลูกอ่ะทูจ้ากันทูจ้าอย่ามาชี้หน้ากันนะหวย อ่ะทูจ้ากันทูจ้างามเมียงเล็บบ่ถือกันละผากนี่นะ หื
เรียนยามาฮอดปีแล้วเนาะ
ปีหนึ่งเดือน ย่างเลย ท่านเขาชิล็อกไว้มันเปิดประตูออกเองมัน ย่างกันเดียวกันเลยนางนกแพนกวินเลย อ๋อไอ้นกแพนกวินน่ะนี่ นกแพนกวินนี่มาอะไรเขาหยิกข้อกินยาตลอด
เออ
ผู้เช้านี้ว่าทิศชิเมื่อ ชื่อซาลาเปาเมื่อให้เพิ่นสองอันว่ะ กับปุ่นตะกี้บริษัทตู้เย็นว่าไว้เพิ่น ใส่ซะซาลาเปาใส่เองเชย โทรไปทิศมึงสิมาอยู่บ่นี่ว่ะเมื่ออยู่เมื่ออยู่
พากันกินข้าวกับมันปิ้งหมู ร้านมันนั่นแหละกับ
เช้าว่าว่ะ
ถั่ว
เช้านี้ลงตลาดนัดจะซื้อหมูแล้วไม่ได้นะได้นะเราอยากให้แล้ว เราอยากให้แล้วขายโลอันกระดูกหมูแล้วก็ขายโลหกสิบหมูแล้วก็ขายโลหกสิบฮะ
แล้วคือ แล้วคืออย่างฮะ
เอาเราบริขาย <laughs> เราบริขายไปบ่ชื่อชอยเรา มาเด้อเราว่าโลหกสิบโลหกสิบเราว่า
ไปคุณหมูขายบ่
อืมตายแล้ว
ขายวัดนั่นแล้ว อีนายอันอุ้ย
เยะเยะ
ไปไปอันตะเก้านั่น
เยะลูกขี่จ้ะขี่ดินอ่ะ
ขี้ดิน อันแก้วในมือมันนะ อัน ปกติคนลุ่มแล้วนี่จะบ่มีทางเข้า ใส่ตันกับอัน โลโลหาสิบบ่
แม่มีกะจีกะจาคุณว่า
เออแต่เก้านั้นคนลุ่มแล้วนั้นจะบ่เห็นฮอดคน อันมื้อเช้านี่เราเราบ่ได้เงิน
เอาเรามาเรามาสวนนี่ได้กัน
บ่มาสวยบ่เจ้าก็ลงบ่
ขอลงเขาเดียว
เฮ็ดจี้นะ
อัน
เดือนให้ได้ตื่นขอลงก่อน
อี
เราเรายัน เรา มาเด้อเราว่าโลหกสิบโลหกสิบเราว่าก็ได้ซื้อชีดหมูแล้วนะโลนึง ซื้อใส่ตันนะโลนึง
บ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อ
กับซื้อกระดูกขางมันได้โลนึง วัดไปสองแสนเท่าไหร่ว่าสองแสนสองแสนเจ้าหามันมักขนาดได้แต่เมื่อวานนี่ผู้นี่นะ
เฮ้ย มัน เบิ่งเกี่ยวอ่ะเบิ่ง
บึ้ง เจน
ตอนคอยออกมาน่ะเห็นเพิ่น
จะตรงตีนคนละข้างด้วยกันติ
ย่างตามทางกับหมู่เพิ่นลงเฮียนบ่วะ
ติดนะ
เมื่อวานนี่นะก็ห้องทิศทิศ
มันคือขนมเลยอ้วนเลย
ดินน้ำมัน
ทิศก็บ่ได้ยิน
ต่างรีรอแล้วทิดอะ
ทิศคือบ่ลงเฮียนจ้ะทิศใหญ่เขาก็ลงอยู่เลยลูก
ได้แค่นั้นเลย
ลงมาแล้วตัวอยากลงกับว่า
อืม ลงมาแล้ว
เฮาใหญ่เลยเพิ่นว่า อายหมู่เพิ่นน่ะอายจังเลยเขานั่นก็ลงคือกันว่าเขาเดา
อืม เราก็ลง
เนาะ
ไล่มันลงแล้ว ถ้ามันอยากลงให้มันลง
แล้วอันปานว่าเอ้าถ้ามันอยากเข้าก็
ยัน
ให้มันเข้าแล้วแหละเพิ่นว่าเออ
เขาแล้วปุ่มก็ยังอยู่
หมู่ก็มีคือกันผู้ใหญ่ก็เพิ่นว่าแล้วอัน พวมนั่นก็จักสิแม่นลงมาดิ่งคือหยังแหล้ว
ข่อยยันลงเล่นหลายกูข่อย
แต่ง แต่งโตว
ชายกับเฝ้าแม่
<laughs> เออ โอ้โรงเรียนบ่วะกับหมู่ กับเขา
กับหัวเลย
อืมหัวยิ้มยิ้มอยู่
บอกมันลงแล้วแหละท่านน่ะ เอ้ย
เขาก็ใหญ่ก็ลงมาแล้วว่าสิเป็นช่างวะหมู่ก็ใหญ่คือกัน
อ่าแม่จอมหยุด จะพักว่านะ พักบ่งเนื้องามแต่แพ้แบบงามงามงามจับนิ้วมือนิ้วมือ
อืม
ต้มใช่มามี่ต้มใช่มาม่า
เอ้ย
ต้มใช่มาม่ากิน
อ่า
หาซะ อย่างนี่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 
มาหุงก็เอามาก็บ่ได้กิน
อย่าง
อ่า
เอาหุงแล้ว
อย่างรถเออ อย่างรถ มีหยังอ่ะนี่
บริหาร
ฮะ อีอีอ้ออยู่
เดี๋ยว
<laughs> ต้มกิน
บัดบัดเฮาเบิ่งคืนบัดลบนะ
เมื่อเอาเมื่อนั่นลวกลวกกินเช้านี้บัด
แม่นบ่ประตูเอาไว้
บ่แม่น
แต่ว่า
ลงไป
จะนอกบ่
อืม คืออยู่
ลูกตอน
แม่นบอก
เอาเห็นนั่นเพิ่นยามทาง <laughs> เดี๋ยวตามพ่อใหญ่นั่นหัดจับโจรบ่วะ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
บ่แล้วล่ะ ทหารมาในวันเวียนขานั่นนะ
เออเพิ่นยามเฮ็ดหยัง
จักแล้ว
มันอยู่ทางที่จะย่าง
อืมทางเขาเพิ่นเลย
บ่มันมีอันเขาลักรถลักหยังบ่จ๊ะ
จับ
แต่เก่าเขาบ่ได้ยาม
ยับจับโจรบ่ตัวบ่แล้วล่ะจักยามมันยังจะบ่จับโจรวะ
น่ะบ่าพิงหาก็ออกไป
อืมอ่ะ
ไปรับเลยหาหาก็สองโมงเอ้ยสามโมง สามโมงกว่า
ทำคนละยะ เครื่องเลยสี่สามสี่สิบละ
อืม พอดีเข้าไปนะ จับนี่แหละเข้าไป รับอีชายเลยเนาะ
อืม
ทางข่อยไปนี่ข่อยสิไปเว้นคนนี้ข่อยผมแม่ข่อยขับรถช้า
อืม เอาก็เลิกสี่โมงครึ่งมานะแม่เฮ้ย
นี่มึงเพิ่มเขาไป
มึงเนี่ยไว้ลูกมึงหอดทางแล้ว
เจ๊เลย อันนั้นข้าวได้นะเด่นปกติแล้ว
อืม
ตกนะ
<laughs> คนกระด้านนี่
ก็ออกมาทางรถข่อยนั้น
ไป อันนี้ก็ย้อนขี้งอแล้วมาเลย
อืม
บนทางมัน แถวเพื่อนข่อยออกมาแถวเพื่อนปะขิงอ่ะโอ้ยกับเพื่อนเขาไม่โอนะ
ทางเขาเพื่อนเฮานะ
ชงสามหม่องพวก
บ่อนั้น
เราบอกก็ขามเนาะ
เออ
ของเพื่อนมันตอนไหนเพื่อนไปสอนเนี่ย
ไปเรียกได้เลย
แบบเดียวกันกับหม่องอันนี้ได้บอลเพื่อนตะกอนจันลูกตะกอนจัน
ไป ไปเพิ่นเลยนะ
เจ้า
อันเดียวกัน
อันน้ำหันยังกะมอง
ไปย่ามได้ต้องถมเนาะ
อ่ายังเว้นไปอยู่
อันนี้มองก็คางมันก็ไป
ไป
ฝนตกแต่
บืนที่บ่อนข้างมัน
อืม
ขึ้นบ่อน
รถไถก็บ่ไปนะใครอยู่
ลงซะ
อืม
บัดเมื่อบืนแถวเพื่อนข่อยอีก
ลางเทื่อมันกำลังสิแห้งแบบรถไถมาบัด
อืม
อืมโดนไปกับอีกอย่างน้ำของน้ำเนาะ
เป็นทางรถไถ
ไหลมาลง
น้ำไทยอันมัน
วันนี้อัน
ใกล้สิแห้งอยู่แล้ววานนี่กะพอดีอันนั่นแหละพอดีอันน้ำฝนตกวานนี่แหละ
บัดต้นหน้าเพื่อนข่อยนี่ก็ลมข่อยก็ลากน้ำลงใส่ตื้มอีก
อืมยังคักดิ
อยู่อยู่หน้าโดนแห่งชักกันเหรอ นี่โดจักจังโป๊ะ
ว่าอยู่ว่าเนาะ
ไอ้
เป๊ะ
อยู่บ้านแล้ว
แมวนะแมวไอ้ปัก
มีคนแห่ใส่เนาะ
ปักปักปัก
ตักใส่เหยียบเหยียบลงเขาแล้ว
ไปเมื่อป้าก่อน
ไปมา
ยันผู้อันเพิ่นเป็นไข่อยากนอน
ห่วย
อืมแม่แหละโอ้สบายแล้วเบิ่งหน้ากัน
อยากนอนแล้ว ปากเราฉีดมา จะเนียนไปรับลูกนะ ไปแล้ว
ตกเงียนแล้ว
มาแต่หาหมอว่ะ
ก็ไปตั้งแต่สิบโมงว่าไปนะ
ไป
ฮะ
อาจจะออกไปนี่
เออ
สิบโมง
โอ้ย
ตอนเขามาเปิดประตูเห็นอยู่
สองโมงแรง
เออตอนนั้นละคือยังโทรหาป้าจอยโทรหาคือยังอยู่เพื่อนอยู่ สิบโมงเพิ่นว่ะ
ไปหาไปว่าสองโมงกว่าจัง
ไปแล้ว ปั๊บ
กระตาปอกเลย
อ้าเก่งแท้ชักกระยองใส่
จ้าแม่ทูจ้าก่อน
ชักกระยองใส่รถ
สบายดี สบายดีทูจ้าลูกน้ำมือน้ำมือน้ำมือ
ไปดิตุจ้า
น้ำมือน้ำมือ
สองข้างสองข้าง
น้ำมือ
แบบซี่บ่สะ
ไม่อำนวยเลย
ไผสอน
ไม่อำนวยสะดวกเลยไม่อำนวยสะดวกเลย
ไผสอนไผสอน
สบายดีสบายดี
ไผสอนสบายดีไหม
สบายดี สบายดีลูก
ข้างหนึ่ง สองข้างเด้
ละหนึ่งหนึ่งละหนึ่ง ในหัวรังแก็บคือโจรนี่
<laughs> โจร <laughs> โจรผู้ดังแคบชื่อว่าโจรน่ะฮะ
เอ้าหนวดมัน
ชื่อว่าโจรนั่น
หนวดมันอะ
อุ้ยโจรว่าผู้ดังแคบไปที่นั่นอุ้ย มันบ่มีดอกโจรผู้ดังแคบนั่น อุ้ย เห็นว่า
โจรหาร้อยว่าโจรหาร้อย อันนี้โจร
มาหัดพันดิ
โจรโจรอัน
โอ้โอ้โอ้
คนพันอยู่โจรกินนี่นะโจรลักทองนะโจรพันน่ะนี่
อืม
แต่โจรนั้นจับได้โจรหาร้อย
โจรหาร้อยดิ
อืม
มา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 ให้แม่กินนะ มาให้แม่กินได้แม่มนะมะ มาแนนหยอกดีไม่แม่กินได้แม่มนะมะ ไม่แม่กินได้แม่มนะมะ
เอาระวังไม่อ้วนก็ไม่ไหวไอ้ไผ่
มามาให้แม่ใบมาเอา มามามาเจนให้แม่อ้วนนะกินได้กินได้โอ้ โอ้ ขอบใจขอบใจโอ้แพงเด้ถอดเป็นเพิดดมเด้ โอ้แพงเด้อ่า อืมปวด เห็ดหยังนานเห็ดหยังไปหยอกอีดีดูใจเออีดีดู อู้ใจเอบ่ อ้า เฮ้ย เฮ้ย อืม โอ้ย
เป็นได
เฮ้ย เอาแพ้เอาแพ้เอาแพ้ปกหัวใจเออีดีดู อ้า เอ้ยตีเอา
โอ้
อาจ่าเอจ่าเอแล้วลูกจ่าเอแล้วจ่าเอแล้ว
โอ้โห
อื
บาเจ็บบาเจ็บเห็ดเองเห็ดเอง
ม
มือไหนเห็ด
เอาแคบหมูมาให้แม่อ้วนกินนะ
ใจใจอยู่อยู่ก้นบุญ
เอาแคบหมูมาให้แม่อ้วนกินนะ เอามา เอาหมากแรกๆมาให้แม่อ้วนไว้ <laughs> เอาพี่ บ่ยอมอีกเอามาให้แม่อ้วนกินแน่ <laughs> เอามาให้แม่อ้วนกินแน่ ไว้ ไว้ ไม่ไม่อ้วนกินดีกว่า จอมป้อม จอมป้อมจอมยุทธ
ใครจะมาสิมีบ่คนปาดตีนไว้อยู่บ่มีเน่า
หืม
นี่
มีบ่ไผ
มี
เว้นว่า
เป็นนองก็ยังมีดิ
เว้นว่าหาลงโทรศัพท์มาเลย
เป็นนองเลยล่ะกา โอ้ยเป็นนองบวมโอ้ย
ส่งง่ายแล้ว
เอามันเจ็บไปแล้วเขาก็ได้
เจ็บเลย ชูชีตัดได้เอาเลย
บ่อะไร มีได้อยู่กรุงเทพนะเพราะว่าเขาใช้เกือบชัดชู้ได้เห็ดเวียก แล้วก็อัน ผู้ชายเธอเกือบบุตรเกือบทหารนะไป
ใส่เกลือพุ่นนั่นบ่อยากใส่เพราะมันเจ็บ
อืม พวกที่เขาเป็นทหารเลย อืมเล็บกันฉีกเฮ้ย so ถ้าแม่นกูบ่ไปสามเล็บอันนี้ก็ออกเบิดเนาะคือขังนี่นะ
อืม
ออกเบิด จะสงสัยเราลืมท่าอย่างชักอย่างละอัน ขังนี่นะ ออกเบิดทุกนิ้วเลย
ตัวท่านเราลืมท่านใส่
ลืมท่าอันที่มันอันอยู่
ตัวตาก่อนนะ
ตัวที่แบบท่าให้มันอยู่เนาะ
เลือกเพิ่มเงาก่อน
อืม กินแน่เจน อ้วนกินแน่ อ้วนกินแน่
อืมกินยาบ่ กินบ่
ใครต้องกินยาแค่จับสลิงมันเชืองกันยังหาเดี๋ยว <laughs> เอามาไม่อ้วนกินแน่
ทหารราชเรือนแปลง
อืม
อะไรเนี่ย
จ้ะ
เขามาคือบ่เห็นเขามาแต่เวียนคือบ่เห็น
กินได้เห็นแล้วยังไม่รู้จะถาม
เอ็นแล้วยังไม่
ไม่ได้ถามห้องถามเนาะ
ไม่อยู่ถามหรอก หาเรื่องพ่อเลย
เอาเห็นคนมาจ้างได้ดีว่าเจ้าเนี่ยอันเจ้าไปยังมาใช้นะ
จันพงว่ากินนี่ จันพงว่า
เยอะเลย
อ๋อ
ยัง
กินแน่กินแน่
ยัง
ไม่ไม่อ้วนกินแน่ลูก
อืม
ยัง
อืม
มันถ่ายมันก็ถ่ายแล้ว
เอามาให้ไม่อ้วนกินแน่แคบหมูนะ เย็น
อันนี้มีวันนะ
เฮ้ย
อืม อันนี้เลย ไอ้อ้วน
ให้ไม่อ้วน
ไอ้อ้วนมัน อ้วนไอ้อ้วนเลย อืม อย่าไปเพิ่มคนนั้นอยู่อ้วนเลย
ฮะ
อย่าไปเพิ่มคนร้ายเลย
เห็นยังนะ
ยังนะ
เพิ่มคนตา
เพิ่มเห็นอย่างนี้
เงินมาดับ
เพิ่มอะไร
อืม
อย่าโลก
ไฟยองมัน
ยังเวอร์เดือนนะ
ไฟยองมันเลย
ย่องเฮ็ด
ทำด้วยไหม
ย่องเฮ็ดช่างย่องแล้วไปเฮ็ดใหม่เนาะดิ
ยองอันนั้นเอง
อืม
เช็ดอันนั้นเด้มัน มันจิกอ่ะไอ้จิก
อ๋อ นั่นแหละฉันเอาเวกต่อถ้าฉันเช็ดตาเพราะว่าฉันเช็ดตาไปใช่ ปกติกูก็เช็ดเอาน้ำมันออยเช็ด
เช็ดเดี๋ยวสู้ว่าช่วยขี่จ้าเนี่ย เอา
อืม
เอาไปด้วยมา ไป เฮ้ยนี่ไปเอ้นี่ไปปอนเอ้นี่ไป อืมเจ๊ โอ้
เอามือถูแท้
เอาไปอ้วนเร็ว ไปบูไปอ้วนอ้วน
มามากินนะ
ไปอ้วนนะ
มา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 ให้แม่วันนะ
ไปอ้วนเร็วเร็วไปไปไป
กินแน่กินแน่ลูกกินแน่
ไปอ้วนโอ้
มาแม่วันมามัมแน่
บดี เจน
กินแน่ลูก เจน จ้ะ ถอนหายใจง่ายอีก โอ้ย บอกไม่ไม่อ้วนกินแน่แม่ไม่อ้วนกินแน่ก็บ่ให้กิน
อืม
หามีตัดไปน้ำมือนะ มีตัดผมจอกมึงนี่แหละมาไว้
เอาหายแม่หายแม่ตัดผมไปแต่มันมา จับมันตัดรัดตัดหมุน
กินนะ
สั่นรถอ้ยู่ใกล้ยางว่า
โอ ขอบใจขอบใจนี่ลูกสาวมาให้ ขอบใจเด้อ
เลยเหรอ
อืมไปเอาไหมลูกไปเอาไหมอืม อืมฝีมือกระเดกระเดไป
ไป
มามาลูกอืมคำแพงแพงแพงอีแม่ โอ้ขอบใจลูกโอ้ขอบใจขอบใจไปเอาอีกไปเอาอีกลูกไปเอาอีก ไปเอามาอีกไปลูกไป
ฮือฮือเลยฮือนะ
อืมไปเอาอีกลูก
เอออะไรนะ
อืมอืม
นี่ลองฉัน
อืมอืม ไปเอามาอีกลูกเอามาอีก เอาแม่ไม่อ้วนอีกลูก อืม เอามาอีกเอามาอีกลูก
อืม
กระติกน้ำพ่อนกูยังไม่ได้ซื้ออยู่ จักมันเสียหมองใดเนาะ เงิดอะไร บริตก
มันฮอต เออ
บริตกอยู่ใส่
หาประตูมาเลย ประตูมาแล้ว
รถ รถโรงเรียน
เห็นบ่
อืม
เจอในห้องนะ
เออ
เอามาให้แม่กินนะแม่
เขาไปร่วมเนาะรถแบบนี้
อืมหนาแม่
เพียงบไดยอมอยากกินอยู่
เพื่อไปหอดเงียนตีนสีแดงด้วย
ฮะ
เพื่อไปหอดเงียนตีนสีแดงด้วย
เอาตัวก็บอกว่าหนู ไปทอดหนาหุ่นนั่นก่อนสิจอดทางแดนจอดแป๊บเดียว
เสือมึงบ่เปื้อนบ่
เปื้อนนักเสือ
บอนมึงเมื่อกินนี่นะ
บ่เปื้อน
แต่ว่าทางนี้มานี่
เอามาเอาทานเมื่อเลย
อืม
บ่เปื้อน
มันฮอต
ไปซื้อทานนะ
จะทำอะไร
ทานมัน
ชื่อมาหนึ่งเขา ยังไงหนึ่งเนี่ย เออ
ทานในบักนั่นนะคะอยู่ทานในบุญมาเลยที่ดังอยู่นะ นี่แหละที่เรามาหับหน้าหน้าเพิ่มเลย
อืม
เอื้อยลุงเพิ่มคือน้องเพิ่มเอื้อยปะ
เออ
จำอะไรแหละเอาไม้ไม้เลย
อืม
พอแล้วลูกมาหาแม่
ไปโอเคสปาลงไว้คลิปนี้เขาก็จะขอตัวไปแล้วเนาะ
แม่เพิ่ม แม่เพิ่ม
น้ำตามาเขาได้
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จะต้องคือเก่าเด้อค่ะ มาหาลูกสาวจอมยุทธจอมพลัง
เนาะ
คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็ไม่มีใครเลย ไปแล้วเด้อเฮ้ยสบายดีและสวัสด
บายดี
ี
เออดี
สบายดี จอมยุทธ
บายดี
บายดีลูก จ้า
บายบายจอมยุทธ
จ้าคุณอาจารย์ว่าไงจ้ามันตรง
<laughs> เฮ้ยงานตอมตาเพิ่น